เราป้อนอาหารช้างแล้วนะครับ เราถึงเวลาที่เราจะป้อนกันเอง
อะไรกันวะไอ้พวกนี้ ไอหัวปีเนี่ยมึงให้ความมึงให้ความสนใจกับกูบ้างโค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 แบบนี้อันนี้ใช้กระบวยด้วยนะฉลาด กูก็ว่าแล้วนะกูก็ว่าแล้วนะ อร่อยลั่นทุ่ง อาหารบ้านเขาจะอร่อยเหมือนบ้านเราไหมอะ เลี้ยงอะไรดีครับอาหนู มาลูกมาลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ลูกสาวคนสวย
สวัสดีค่ะ
มาคนละปอน
โอเค
สาม แล้วเดี๋ยวเราโอน
สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
นี่ฮะ
พี่ชื่ออะไรครับอีกทีหนึ่ง่
อาชื่อนิคมครับผม
พี่นิคม
ครับผม
พี่นิคมเป็นอะไรอยู่ที่นี่ครับ
เป็นเจ้าที่เฉพาะกิจวันนี้ <laughs> แล้วก็มีควานบอยนะฮะ
ฮะ
เป็นผู้ดูแลน้องแฝดที่นี่ฮะ
ค่ะ
ถามอาการก่อนตอนนี้อาการน้องแฝดเป็นไงบ้างครับนี่
ก็แข็งแรงดีครับ
และตัวแม่เขาล่ะแม่เขาอะ
ตัวแม่ก็ อ้วนดีครับ
อันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะแม่ชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อจามจุรีครับ
จามจุรี
จามจุร
นะคีรับเห็นบอกว่าตอนนี้ก็ต้องบำรุงเป็นพิเศษใช่ไหมครับอาจารย์บอย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขากินอะไรดีครับวันนี้ผมจะให้อะไรเขาดี
ขนมปังดีกว่าครับ
อ่ะขนมปังเขาชอบเขาชอบกินขนมปัง
ขนมปังนะ เฮ้ยอันเนี้ยแม่เขาไม่กินแล้วพี่นิคมกินได้เลย
อุ้ยอุ้ยขอ
แม่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับอ่ะ ได้เลยครับ
ช้าง
น่ารักมากเลย
กินเยอะๆนะลูกกินนมใหญ่แล้วแม่อ่ะ
ลูกน่ารักมากเลยค่ะ
ครับกำลังซนฮะ
เราป้อนอาหารช้างแล้วนะครับ เราถึงเวลาที่เราจะป้อนกันเอง
จะมีช้างอาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำเนี่ยฮะ ช้างเลิกงานมาปุ๊บก็ไปอาบน้ำที่
แล้วเช้าก่อนไปเขาอาบไหมมีก็มีบางบางส่วนเหรอครับหรือว่าต้องอาบก่อนไป
อาบ อาบ อาบก่อนไปฮะ
อาบก่อนไป
ครับผม
แล้วเราก็จะไปเห็นนะตรงที่เอ่อตรงศาลหลักเมืองนะครับที่มีน้องช้างทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ
เขาก็จะอาบน้ำกินข้าวนู่นนี่นั่นแต่งตัวเสร็จเขาก็จะไปทำงานแล้วเวลาเลิกจากงานปั๊บเนี่ยครับกลับมาตอนเย็นเขาก็ไปที่นู่นเลย
ครับผม
ถ้างั้นเราก็มิตรเราไปดูน้องช้างอาบน้ำกันต่อดีกว่า ของเราตอนนี้มีกี่เชือกอะพี่ประมาณโดยประมาณ
ที่นี่ก็ เจ็ดสิบแปดสิบเชือกเฉพาะที่นี่นะฮะ
ฮะว้าว
ประมาณนี้
จากที่เนี่ยแล้วที่ที่น้องช้างของเราอะไปตรงตรงศาลหลักเมืองนั่นก็ใช่ของที่เราป่ะ
ใช่ครับผม
ของที่เราเหมือนกัน
ครับ
หลายๆคนนะครับที่เวลามาอยุธยาใช่ป่ะและเราจะไปตรงศาลหลักเมืองตรงใกล้ๆบึงพระรามอ่ะนั่นแหละครับที่จะมีน้องช้างให้เราได้นั่งชมเมืองนู่นนี่นั่น
ใช่
ก็มาจากพระเนียดของเราเนี่ยนะ
จริงจริงเขาเดินวันหนึ่งได้กี่โลอันนี้ผมอยากรู้อ่ะพี่
เออจริงๆเขาก็เดินได้ทั้งวันนะฮะแต่ว่าคือเราจะให้เขาเดินแล้วก็
โอ้เดินได้ทั้งวันเลยเหรอครับที่ที่
ต้องมีการพัก
พักพักด้วย
ถ้าอย่างนี้ผมผมแบบว่า save ค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยยืมช้างเดินทางไปเชียงใหม่ได้ไหมพี่
อ๋อได้
อ่ะแป้งเตรียมตัว
เด็กไปยังลูกมาดิใบบุญลงมาด้วยมา
แป้งอุ้ยดำน้ำแล้วดำน้ำแล้วทุกคนดูดำน้ำแล้ว เออ
กินด้วยไหมนั่นน่ะเขากินด้วยเหรอครับ
เอากินด้วยเหรอคะ
กินผักปอดจ้ะ
กินผักปอด
มาแล้วครับถึงแล้วสถานที่ที่ตักทำไมต้องให้พี่ขึ้นมาตรงนี้วะ
แสงมันสวยพี่เขาบอก
แล้วต้องทำอะไรต่อ
เดี๋ยวไปลงล่างข้างล่างเจ้าถิ่นรออยู่เนี่ยเขาเห็นบอกเขาสวยเลย
แค่นี้เหรอโอ้ยควาย ก็เดินมาข้างล่างก็ทักกับเขาได้แล้วมึงก็แพนไปได้กล้องเกิ้งเนี่ยมึงไม่ต้องให้กูขึ้นมาหรอกให้กูขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมึงเห็นสภาพกูบ้างไหมเนี่ยตอนเนี้ย นั่นเอาเดินเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ๋ยค่ะสมพรอิ่มสุวรรณ
อ๋อชื่อที่เจ้าของที่ว่าติดอยู่ตรงนั้นนี่นะ
ใช่ค่ะก็คือสวนของเราเนี่ยเป็นชื่อบ้านสวนป่าย่ากระปู่
ครับเดี๋ยวพี่กุ๋ยอย่าเพิ่งนะ มึงพอยังแสงพอสวยพอไหม แสงสวยพอไหมตอนเนี้ย ผมเห็นนะว่าปลูกอะไรเยอะแยะมากมายเลยไปทางไหนกันดีวะ
เราเราเป็นสวนผสมผสานค่ะ
เราเป็นสวนผสมผสานเพราะฉะนั้นแล้วเรามีอะไรบ้างผสมอะไรบ้างพี่กุ๋ย
ตอนเนี้ยคือเรามีไม้ป่า พี่ปลูกแบบอินทรีย์พี่ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าใช่หญ้าพี่ก็ใช้ตัดพี่ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
ตอนนี้
ทางนี้มันจะ แล้วกล้องเขาไม่ได้มา
แล้วนี่เลี้ยงอะไรเนี่ย
ตัวนี้เราก็เลี้ยงปลานิลแต่อนาคตเราจะเลี้ยงกบ
ไหนไหน
ในนี้ค่ะ
เฮ้ยในอนาคตเขาเลี้ยงกบอีกว่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่านั่นอ่ะในอนาคตอ่ะอีกนานไหมอ่ะ
ก็ไม่นานแล้วค่ะเดี๋ยวบ้านเสร็จก็จะมาแล้วค่ะแล้วก็เลี้ยงไก่ไข่ด้วยอันนี้คือแหนแดงที่เราเอาไปเป็นอาหารให้ปลานิลด้วยลดต้นทุนค่ะ
ผมอะคงพาเดินดูไม่ได้หมดนะเอาคร่าวๆก่อนนะวันนี้นะเพราะว่าเราจะมาหาวัตถุดิบก็คือปลานิล
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ปลานิลเนี่ยเราเลี้ยงมานานแค่ไหนละ
อ่าตัวนี้เราเลี้ยงมาแปดเดือนแปดเดือนเนี่ยเขาก็จะจับจับได้เรื่อยๆแต่พี่อ่ะปลาของพี่อ่ะคือเขาจะโตเร็วเห็นป่ะคะ
อ่ะ
เขาจะโตเร็วเพราะว่าอาหารเขาเนี่ย สมบูรณ์ เนี่ยอาหาร
อะไรกันวะไอ้พวกนี้ มึงอะไรกันเนี่ย
ได้เห็นเราก็อยากรู้ไงพี่มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหัวปี
มันไปหัวปีเนี่ยมึงให้ความมึงให้ความสนใจกับกูบ้าง
นี่กล้วย ไอ้ยะอ่ะ
อุ้ยแน่เขาลงได้
อันเนี้ยคือเป็นแซนด์วิชปลานะคะ
ครับ
เราก็ใส่ฟางชั้นแรกแล้วก็ขี้วัวอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ฟางสลับกันไปอย่างเงี้ยสามชั้นสี่ชั้นก็แล้วแต่แล้วก็โรยจุลินทรีย์ลงไปให้เพื่อเขาย่อยสลายปลาเขาจะไม่มีกลิ่นโคลนนะคะกินแล้วไม่มีกลิ่นโคลนไม่เหม็นสาบ
เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีพวกนี้เขาก็จะกินดินกินโคลน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่พอมีอันนี้ปั๊บอะเขาก็จะรู้
ค่ะเขารู้ค่ะ
เขาก็จะมามากินตรงข้างใต้
ใช่ค่ะ
แน่นะ ว่ามันจะเป็นอาหาร
นี่ครับคนหวานพี่ปาน
ไม่ขึ้น พี่ปานไม่ยังไม่ยอมขึ้น
หวานให้หน่อย นี่
กำลังจะเหวี่ยงแหนะฮะ ไหนเรียกปลาสิเรียกปลาให้หน่อยเร็ว
มา มาเร็ว
ผมขอจับตัวแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวปล่อยคืน
เงียบกริบเลยอ่ะ
ฮ่ามาแล้วครับ
แล้วได้แล้ว
ตัวใหญ่มากเลยครับพี่กุ๋ย
จ้ะ
ใหญ่มากอันนี้กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วครับเนี่ยอย่างตัวที่ติดไข่เนี่ย
แปดเก้าเดือนนี่แหละ
เก้าเดือน
ค่ะ
แล้วจริงๆในบ่อของเราเนี่ยมีสักประมาณกี่ปล่อยไปเยอะไหม
เราปล่อยไปสามพันตัว
เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันกับเมนูปลานิลในวันนี้นะครับ อาหารบ้านเขาจะอร่อยเหมือนบ้านเราไหมอ่ะเมนูแรกนี่คืออะไรดีพี่
แกงส้มค่ะ
แกงส้มแกงส้มปลานิล
แกงส้ม
ใช่แกงส้มปลานิลใส่ผักรวม
ปลานิลใส่ผักรวม
ใส่ผักรวมครับคุณผู้ชมวัตถุดิบของเราที่ชั้นเยี่ยมของเราเลยนะฮะตอนนี้ก็คือปลานิล
ปลานิลของเราเนี่ยได้ใบใบรับรอง จี เอ็ม พี เจ พี ของกรมประมงนะคะ
อืม
เป็นอ่าที่แรกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นผมพามานะเจ้าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับบอกเลยนะว่ารายการของเราอร่อยลั่นทุ่งต้องอร่อยจริงๆด้วยนะครับโดยเฉพาะมันสดมากๆเดี๋ยวขอชิมหน่อยได้ไหมว่ามันสดไม่สดเอาเลยนะ
ใช่ มันสดไปมันสดไป
ใคร ขอบคุณครับซักผ้าหรือว่าเก็บดอกแค่เก็บจอกเก็บแหน่ ฟังเพลงนี้ก่อน
จะไปให้เขาทำไมล่ะเขาเอามาให้เราใช่
เอาเหรอ เด็ดก่อนมะ
จ้ะเด็ดดอกแค
จะต้องผ่าข้างในเอาเกสรออกค่ะ
ทำยังไงอ่ะ
เวลาเด็ดดอกแคค่ะ มันต้องเด็ดเอาหัวนี่ออก
อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ
นะ แล้วมันก็เนี่ย
อือฮึ
ทีนี้แล้วก็เด็ดเอานี่ออกค่ะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เกสรมันมันทำให้ขม
อืม
อ๋อเอาเด็ดหัวแล้วก็เอาเกสรออกใช่ไหมครับอ่ะผมผมลองนะ
จ้า อ่าลองเลย
แกงส้มของเราก็จะมีกระเทียมหอมแดงกระชายพริกแห้งเกลือป่นนะครับน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลากะปิเนื้อปลานิลนะครับน้ำมะขามเปียกมะละกอน้ำเต้าพริกแกงของเรานะครับใส่เข้าไปไป search ดูก็ได้ข้างๆบ้านเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับก็จะมีเอากระเทียมลงไป นะหอมแดงลงไปกระชายเยอะหน่อย
จ้า
นะครับเพราะเป็นแกงส้มนะครับแล้วก็พริกขี้หนูเอาไปแช่น้ำก่อนสองอย่างนี้นะครับโขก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 แบบนี้ เข้าใจเปล่า
แป้ง
เดี๋ยวหัก
หนูลองนั่งดูเดี๋ยวก็รู้นั่งไปเหอะจริงๆ
พี่กุยลุกหนีแล้ว
อุ้ย เนื้อไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยบอกไปได้อยู่นะได้อยู่คือ
ได้อยู่ได้อยู่ พี่ได้อยู่ไปว่าไม่ได้
เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
หนูต้องมาจังหวะนี้
แป้ง
ค่ะเขามีเทคนิคในการปอกยังไงบ้าง
ไหนลองดิ ไม่ไม่ก็เทคนิคก็คือตามใจเธอเธอลองดู
โหไอ้นี่กินเนื้อยิ่งกว่ามิดดูท่าอืมเอ้ยเอ้ยว่าพลางทางใส
จริงเหรอ
ชื่ออะไรวะ พริกแกง
ว่าจะไม่ห้าม
พริกแกงส้ม
อ่ะ
เออใส่เหอะ
อ่ะ
พอละลายน้ำแกงแล้วเอาเป็นน้ำเต้าค่ะเอาน้ำเต้าใส่ก่อน
นี่น้ำเต้า
นี่
นี่ หนูทำมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาหลังจากปอกแล้วมาปิ้งนี่ โอเค
ปลอม
ปลอมมาก
ใส่น้ำเต้าอ่ะดูวิธีการใส่ของคนสวยนะฮะเวลาที่จะใส่น้ำเต้าลงไป อันนี้ใช้กระบวยด้วยนะฉลาด
หรือว่า
กูก็ว่าแล้วนะกูก็ว่าแล้วนะ ไอเราก็คิดว่าเออลูกจะใช้กระบวยแบบนี้นะนะเราก็คิดว่าอย่างนี้นะเออแล้วก็ไม่รู้จะถือกระบวยทำไม
พ่อมันเป็นสไตล์ลูก
อืม
มาสไตล์
จ้ะ
เดี๋ยวถือให้เออ
แบบสไตล์แบบกระเด็น
นี่ต้องดูนี่นี่นะครับ
นี
นี่คน่ทำจริงนี่เขาต้องอย่างนี้อ่า
ต่อด้วยมะละกอมึงใส่บ้างสิมิดมา กูจะดูว่ามึงใส่ไงมามึงมึงอ่ะก่อนใส่นะครับ พี่พึ่ง
จ้า
เอาสิโลกของพึ่งโลกสุดสวยเอาเร็วๆเอาสิสักหน่อยหนึ่งโล
โอ้โลกสุดสวย
ก อันสวย
เฮ้ย
อันสวยงามฟ้างไกล
เอ้ยเพิ่มเนื้อให้ด้วย เพิ่มเนื้อให้ด้วย
ใส่ลงไปลูก
นี่ เอ้ย เออ เออ
ผมขอถามสูตรแกงส้มอยุธยาหน่อยครับ คุณใส่ปลาร้ากันบ้างครับ
ไม่ได้ใส่
เขาใส่กะปิ
ไม่ใส่นะ
ใช่ไหมใส่กะปิแทนใช่ไหมครับ
ใส่กะปิจ้ะ
ใส่ปลาร้าผิดไหมครับ
ไม่ผิดค่ะ
ฮะ
ไม่ผิด
อร่อย ถ้าจามแล้วคือจะต้องอร่อย
ดอกแคลงไปแล้วครับปรบมือ เออ
เสร็จแล้วค่ะเมนูแกงส้มผักรวมปลานิลทอด
เย้
อาหารบ้านเขาจะอร่อยเหมือนบ้านเราไหมอะ
ตกใจเลย
เออนี่นะก็ถามอีกแหละอีกเมนูหนึ่งนะฮะชื่อเมนูว่าอะไรจ๊ะ
ปลานิลลุยสวนค่ะ
ปลานิลลุยสวน
ปลานิลลุยสวน
นะ
ของโปรด
ทำไมไม่อยู่น้ำมันมาลุยทำไม
ก็มันอยากจะขึ้นนะคะ
เออมันอยากจะขึ้นมันอยากจะขึ้น
เอาสักบ้างเอาสักบ้าง
เก่งนะเราเดี๋ยวนี้ต่อปากต่อคำนะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ฮะคุณเป็นใครครับคุณมานั่งอยู่ไงครับ
อันนี้แม่ครัวค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ครัวค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อจุกค่ะ
พี่จุกนะจ๊ะพี่จุกจะมาทำเมนูนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าแต่ละคนเขาก็จะมีจุดเด่นของเขาเนาะใช่ไหมพี่พี่ชื่ออะไรนะเราอะ
ชื่อกุ๋ยค่ะไม่ได้สักทีเลย
จำไม่ได้สักที
นี่อย่าว่าแต่จำเจ้าของไม่ได้เลย
เขาเป็นเจ้าของ
บางวันกูยังจำตัวกูไม่ได้เลย
ยังจำชื่อหนูไม่ได้เลยบางวันนะ
อ่ะมาแนะนำกันหน่อยนะจ๊ะว่าเครื่องปรุงมีอะไรกันบ้างนะครับที่ขาดไม่ได้เลยตอนแรกก็คือปลานิลของเราปลานิลของเราเป็นไงจ๊ะ
ปลานิลของเราเนื้อหวานเนื้อแน่น
อืม
ไม่มีกลิ่นโคลน
อืม
และผ่านมาตรฐาน จี เอ พี ค่ะอร่อยค่ะ
แล้วก็มีเครื่องปรุงอีกก็คือกระเทียมหอมแดง น้ำพริกเผาตราอะไรนะอืมนะฮะแล้วก็มีน้ำปลา มีพริกทอดนะครับขิงหั่นเป็นเต๋าแล้วก็พริกชี้ฟ้าตะไคร้ซอยนะครับมะม่วงซอย เอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซอย
ไม่ซอย
เออไม่ต้องซอย
ไม่ซอย
เนี่ยเราว่ามันติดซอยอ่ะ
สะระแหน่ ผักแต่ <laughs> สะระแหน่ นะฮะสะระแหน่แล้วก็ผักชีใบยาวเขาเรียกอะไร ใบเลื่อยเห็นไหมบางที่เรียกผักชีปลาช่อนบางที่ก็เรียกว่าผักชีฝรั่งที่นี่เรียกผักชีใบเลื่อยน้ำอะไรอ่ะน้ำมะขามเปรี้ยวหวาน
ค่ะเอาไว้
อันนี้ปรุงไว้แล้วเป็นเป็นสำหรับลุยสวน
จ้ะ
เป็นสูตรเฉพาะนะ
จ้ะ
อ่ะมาทำกันดีกว่าขั้นตอนแรกเลยดีกว่าคุณผู้ชมขอทอดปลานิลก่อนได้ไหมมิตร
โอเค
ทอดปลานิลกันดีกว่าใครจะเป็นคนทอด มาโออาร์ด้วยออกโออาร์น้อยพี่จุกแล้วออก
เจ้าของครับ
พี่พี่จุกจ๋าระหว่างรอเขาทอดปลาเรามาทำต่อดีกว่า
ค่ะ
หั่นหอม
แต่บางคนเขาจะแช่น้ำเย็นนะคะเพื่อไม่ให้
ไม่ให้มันระเหยเออเคล็ดลับนี่ดีนะคุณผู้ชมเวลาซอยหอมอะฮะเอาไปแช่น้ำเย็นก่อน มันเหมือนมันน็อกมันไว้อะเนาะ ยังไงกันต่อจ้าพวกเราชาวไทย น้ำพริกเผานะครับใส่เยอะไหมครับ
ถ้าเราทำทานเองก็แล้วแต่ใจชอบนะคะ
เอาเลยลองดู
แล้วพ่อมือหนัก
น้ำพริกเผายี่ห้อนี้เขาดีเนาะ สวยสวยมากเลยครับเหมาะที่เออ
ฮะฮะอะไรสักอย่าง
แม่อะไรสักอย่างนึงโอ้ดีมากนั่นแหละ นะนะนะน้ำเชื่อมนะครับคุณครับ
ก็คือน้ำมะขามที่ปรุงรสใช่ไหมครับ
ใส่สักเท่าไหร่ดีอะพวกเราชาวไทย
หูยฉ่ำ
นะครับ
ฉ่ำมาก
ฉ่ำ
อืม
พี่พอแล้ว
น้ำปลานะ
สองช้อนเหรอ
สองช้อน
นี่
ปลาสองช้อน
หนึ่ง ถ้าเป็นเมียผมนะ
เท่าไหร่
หมดเนี่ยก็ไม่พอ
เนี่ยถ้วย มะนาวนะฮะผ่าสดๆนะครับคุณผู้ชมนี่
โอ
โอ้ยดูน้ำด้ิ
น้ำเยอะมากเลยเนาะ โอ
ได้อีก้ไหม เห็นไหมกับข้าวบ้านเรานะบอกเลยว่า สามารถที่จะทำไปชิมไป คือเราให้สูตรไปเนี่ยนะครับดูแค่เป็นไกด์ไลน์เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละครัวกินไม่เหมือนกัน
อร่อย
ดี
จนตาเหล่เลย
ใช่ใช่
เออ
เสร็จแล้วนะคะปลานิลลุยสวน
ถึงแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องชิมกันเป็นจริงเป็นจังแล้วเชื่อไหมไอ้แป้งพ่อยังไม่ได้ชิมแบบจริงจังเลยนะ
หรออันนี้อร่อย
พ่อให้พวกหนูชิมให้กับเจ้าของสูตรเขาชิม
ค่ะ
แล้วก็หนูชิมเสร็จแล้วแม่ครัวชิมนี่แหละคือสูตรของบ้านเขา
ใช่แต่ว่าพ่อปรุงหมดเลยนะ
แต่เนี้ย อ่ะพ่อปรุงมาสิ
แต่ยังไม่ได้ชิม
ใช่
อุ้ยอากาศดีมา
โอ้ใช่
ใช่
กดูดิแล้วก็ทุ่งนาด้วย โคตรชิลอ่ะ
เอาเลยลูกกินกันเลยลูก
อ่ะ
เดี๋ยว
เออกินก่อน
กินก่อน
กินก่อนกินก่อนแหมไม่น่าส่งไปเลย
มา เดี๋ยวเราจะลองชิมกัน
พี่เอาก่อนพี่เอาก่อน
ขอนี้ก่อนเมนูแรก
อันนี้คือเมนู
ผู้ใหญ่เปิด
อะไร
แกงส้มผักรวม
มาเป็นชวักชวักด้วยอ่ะ
ปลานิล ทอด
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่ถูกต้อง
พวกเรานี่เป็นอะไรมีปัญหาอะไรกับชื่อเมนูเนาะทุกเทปเลยนะ
มัน มันยากจะเป็นแกงส้มปลานิลผักรวม
ไม่เพราะว่าแต่ละที่อ่ะชื่อเขาไม่เหมือนกัน
อ่า
มันเลยเป็น signature ของแต่ละที่ของแต่ละจังหวัดใช่ป่ะ
แล้วแต่พื้นถิ่นเขา
เออแล้วแต่พื้นถิ่นเขาเป็นไงบ้างพี่
ใช่
อร่อยแน่นอน
หนูดิหนูดิ
หนูลองกินบ้างอันนี้จะลองเป็น
ลองทีละ
ชนะเลิศรุ่นนี้จะไม่ค่อยชอบแกงส้มอ้าวท้าจริงๆเลยครับใช่ไหม
เออหนูก็ ใช่
จะไม่ชอบเลย
จริงๆอ่ะไม่ไม่ค่อย
หนูก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ป่ะแกงส้มต้องมีผัก
หรอกครับ
สิ่งหนึ่งเลยอ่ะเด็กจะบอกไม่เอาไม่ชอบจะไม่ชอบไว้ก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
นี่อร่อย
แกงส้มเนี่ยนะครับกินดีต่อสุขภาพด้วย อืม
เอาแล้วนะ
เออเอาเลยแป้ง
อื
เฮ้
เฮ้ย
ม
เฮ้ย
ย
อันนี้เลยได้ป่ะพี่
เชื่อไหมหนูไม่เคยกินแกงส้มกับมะละกอเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ชิ้นใหญ่
และตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะ
ต้องกินชิ้นใหญ่
มะละกอหวานมาก
เขาชื่อว่าปลานิลลุยสวน
อืม
อีกเมนูหนึ่ง
อืม
ๆขี้โกงอ่ะเวลาชื่อเมนูยาวๆไม่เคยจะพูดเลย
เครื่องแน่นๆไชยาไม่ใจทำสักอย่างเครื่องต้องแน่นเครื่องต้องถึง
อืม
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 มา
เรามาลองกันดีกว่าหอมพริกแห้งเลย
อืมได้กินเข้าไป ดีมาก
อืม
อ่ะแป้ง
อร่อยมาก
ขอเครื่องสมุนไพรอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
มาตาคุณพ่อบ้าง
คุณพ่อ
ครับ
อ่านเลยครับ
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยมันมันจะครบจริงถ้าเรากินพริกพริกแห้งด้วย
ต้องกินรวมกัน
แต่มัน
รวมกัน
ความฉุนพริกพริก
ตอนเด็กหนูชอบเขี่ยเครื่องออกหมดเลยเอาแต่น้ำกับปลา
อืม
น้ำยำกับปลา
อืมอร่อยว่ะ
อร่อยอร่อยจริงๆนี่นะ
คำว่าลุยสวนน่ะทำไมพี่พี่และพ่อจะต้อง ใส่พวกตะไคร้เยอะรู้ไหมลูกไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เป็นลุยสวนแน่ๆเครื่องสมุนไพรต้องถึงจริงๆวันนี้นะฮะอร่อยลั่นทุ่งของเราต้องบอกว่า ไม่พลาดอีกแล้วอร่อยจริงๆสองเมนูนี้นะครับแล้ว guideline ที่ผมทำไปให้น่ะอย่างเช่นแกงส้มก็เหมือนกัน ถ้าบางบ้าน หนักเปรี้ยวกว่านี้ เติมได้เลยครับมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้าน แต่บ้านนี้แล้วก็ที่นี้เขาทำสูตรนี้เติมประมาณนี้อร่อยดีเหลือเกินนะฮะแล้วก็มีเสียงตอกบ้านด้วยนะเพราะว่า เขารวย เขากำลังขึ้นบ้านใหม่
แล้วเขากำลังจะ
จ้างลิเกผมมาเล่นตรงนี้ ผมพูดออกอากาศแล้ว นะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับเจ้าของสถานที่นะครับแล้วก็แม่ครัวทุกท่านแล้วก็รวมทั้งพี่ๆน้องๆชาวพระนครศรีอยุธยานะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ด้วยนะครับผมเอไชยา มิตรชัยและครอบครัวมิตรชัยของเราขอบพระคุณอย่างสูงครั้งหน้าเราจะไปอร่อยลั่นทุ่งกันที่ไหนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอย่าลืมนะฮะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับ Mitchai Family ครับวันนี้ลาแล้วครับ อร่อยลั่นทุ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
อร่อยถ้าจามแล้วคือจะต้องอร่อย